ประกาศฉบับนี้บอกว่า กิ่งก้านรากลำต้นเปลือก ใบ ไม่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภท 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนขออนุญาตปลูกนะคะต้องขออนุญาตปลูกก่อนเพราะตอนขออนุญาตปลูกยังเป็นยาเสพติดเวลาได้กิ่งก้านเปลือกแรงแต่ที่ไม่เป็นยาเสพติดก็แจ้งกับอย.ว่าคุณจะเอาใบ เอาก้านเอารากเนี่ยไปทำอะไรต่อ จะขายให้ใคร พอจะขายให้ใครก็ทำรายงานแจ้งเรานะคะเช่นขายให้ในกขคในกขคก็มารับ ผลผลิตพวกนี้ที่ไม่เป็นยาเสพติดไปใช้ประโยชน์ต่อ แต่ใน คนที่ขออนุญาตออกก็ต้องทำรายงาน และคนที่รับต่อไปก็ต้องรับมาจากเฉพาะกัญชากัญชงที่ได้รับอนุญาตปลูก ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ไม่ใช่ไปซื้อกัญชาที่ ลักลอบปลูกอยู่กัญชาใต้ดินแล้วมาสวมว่าเป็นกัญชาที่ได้รับอนุญาตนั้นไม่ได้นะคะเพราะนั้นกฎหมายฉบับนี้เราส่งเสริมการใช้ทุกส่วนของกัญชานะคะ ที่ไม่เป็นยาเสพติดมีสารยาเสพติดต่ำๆให้ไม่เป็นยาเสพติดแต่ต้องมาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ กัญชากัญชงต่างกันยังไง เริ่มต้นเลยกัญชากัญชงเนี่ยยังเป็นพืชยาเสพติดให้โทษประเภท 5เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นพืชที่อยู่ใน ตระกูลเดียวกันอยู่ในสกุลเดียวกันมาจากต้นตระกูลเดียวกัน การแยกเนี่ย ของกัญชากัญชงเนี่ยนะคะเพื่อประกอบการอนุญาตเราแยกที่สาร THC THC คือสารที่ทำให้หลอนทำให้เมาทำให้เสพติด ถ้ามีสาร THC เนี่ยมากกว่า1ขึ้นไป เราถือว่ามันเป็นกัญชา ถ้าน้อยกว่า1ลงมาเป็นกัญชง ทีนี้คุณสมบัติของคนที่จะมาขออนุญาตปลูกกัญชากัญชงนี้ไม่เหมือนกัน ในพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่7เขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเป็นกัญชาเนี่ยในช่วง5ปีหลังจากปี62ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ขออนุญาตจะต้องเป็นหน่วยงานรัฐเท่านั้น แล้วก็อาจจะจับมือกับวิสาหกิจชุมชนหรืออาจจะเป็นมหาวิทยาลัยศึกษาวิจัยนะคะอันนี้เป็นใจความหลักเลยของเรื่องคนที่จะมาขออนุญาตปลูกกัญชาได้ แต่ในเรื่องของกัญชงไม่ใช่อย่างนั้นในเรื่องของกัญชงเนี่ยพรบยาเสพติดฉบับที่7บอกว่าให้ไปเขียนกฎกระทรวง ออกมาในเรื่องกัญชงโดยเฉพาะและกัญชงเนี่ย มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ได้เฉพาะทางการแพทย์อย่างเดียวนะคะเอาไปใช้ทอผ้าก็ได้เอาไปเป็นอาหารก็ได้ไปเป็นคอสเมติกก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายบอกว่า ให้ไปเขียนกฎกระทรวงเรื่องกัญชงโดยเฉพาะ เพราะนั้นตอนนี้กฎกระทรวงกัญชงกำลังจะออกมา การขออนุญาตปลูกกัญชงเนี่ย เราอนุญาตให้ทุกภาคส่วนขออนุญาตได้ ไม่ได้จำกัดเฉพาะหน่วยงานรัฐแล้ว ภาคเอกชนก็ขอได้ เกษตรกรก็ขอได้ เป็นบริษัทก็ขอได้ เป็นบุคคลธรรมดาเดี่ยวๆก็ขอได้ เพียงแต่ว่าต้องมาขออนุญาตก่อนนะคะ ต้องมีใบอนุญาตทุก step ตั้งแต่นำเข้าปลูกสกัดขาย อันนี้ก็คือเป็นการควบคุมอย่างหนึ่งนะในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องยาเสพติดเนี่ยนะคะ มันจะต้องผู้ที่รับอนุญาตจะต้องมีหน้าที่เราเรียกว่ารับจ่ายทำบัญชีรับจ่าย ฉันยกตัวอย่างนะคะ อย่างว่าคุณ ขออนุญาตปลูก ก็จะต้องมาตอนในใบอนุญาตเนี่ยจะบอกว่าปลูกที่ พิกัดภูมิศาสตร์อะไรจำนวนพื้นที่กี่ไร่จำนวนต้นที่ปลูกกี่ต้น เวลาที่ปลูกแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องทำรายงานอย.ว่าปลูกเนี่ยในพื้นที่นี้กี่ต้นเนี่ยคุณจะได้ผลผลิตเนี่ยเป็นช่อดอกเท่าไหร่ใบกี่กิโลกิ่งก้านกี่กิโล แล้วคุณเนี่ยจะ จำหน่าย ไอช่อดอกเนี่ยไปให้ใครใบกิ่งก้านเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ไปให้ใครก็ต้องทำบัญชีเนี่ยเพื่อ รายงานอย.เป็นรายงานประจำเดือนแล้วก็รายงานประจำปีนะคะเพื่อป้องกันการรั่วไหล ทีนี้เนี่ยตรงนี้มีประโยชน์มากเนี่ยทั้งกัญชากัญชงส่วนที่เป็นยาเสพติดมันก็ต้องไปตามแทร็กยาเสพติดคนที่มารับอนุญาตต่อก็ต้องมีใบอนุญาตยาเสพติดต่อแต่ในส่วนที่หลุดพ้นจากการเป็นยาเสพติดนะคะตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ดิฉันกล่าวเมื่อสักครู่นี้ใบดอกใบนะคะกิ่งก้านรากลำต้นเนี่ย คนที่ขออนุญาตปลูกรายงานกับอย.แต่คนที่รับไปไม่ต้องมาทำรายงานแล้วเพราะมันหลุดจากการเป็นยาเสพติดค่ะข้อมูลของคนที่ได้รับอนุญาตทั้งหมดอยู่ที่อย.เพราะนั้นบุคคลที่2ที่3ที่รับต่อไปมันก็จะสามารถแทร็กไปได้ว่ามาจากผู้ได้รับอนุญาตหรือเปล่าเพราะนั้นเกิด มีการไปเจอบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีใบกัญชาไว้ในครอบครองและบอกไม่ได้ว่ามาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตที่ถูกต้องอันนั้นจะถือว่าคุณยังมียาเสพติดให้โทษประเภท5อยู่นะคะอาจจะเป็นเพื่อจำหน่ายเพื่อเสพหรืออะไรก็แล้วแต่หลักฐานที่เจอนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา concern มากที่สุดก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยต้อง เอา ชิ้นส่วนต่างๆจากกัญชาของกัญชาที่มาจากแหล่งที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่มาจากใครก็ไม่รู้ที่ปลูกใต้ดินอันนั้นยังคงมีความผิดอยู่ค่ะ การนำส่วนต่างๆของกัญชาเนี่ย ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ต้องดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีกฎหมายเฉพาะอะไรอื่นคุมอยู่หรือไม่เช่นสมมุติเอาใบไปทำชา ชาเนี่ยถ้าต้องมาขออย.เป็นชาชงก็ต้องมาขอกับกองสมุนไพรของอย.เอา เอาอะไรเดียเอารากเนี่ยมาทำเป็นยาแผนโบราณสมมุตินะคะก็ต้องมาขออนุญาตกับกองผลิตภัณฑ์สมุนไพรของอย.เอาอะไรเลยเอาเมล็ดกัญชง มาบดใส่แคปซูลเป็นอาหารเสริมก็ต้องมาขออนุญาตกับกองอาหารอย.เอาเมล็ดมาสกัดเป็นน้ำมันเอาน้ำมันมาทำเครื่องสำอางก็ต้องมาขออนุญาต กับกองเครื่องสำอางอย.เกิดเอาเปลือก นะคะเอาเส้นใยของต้นมาทำเสื้อผ้าอันนี้ไม่ต้องขออนุญาตอย.ก็ไปทำเสื้อผ้าได้เลยเพราะนั้นก็ต้องดูว่าจะเอามาทำผลิตภัณฑ์อะไรถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อย.ดูแลก็ต้องมาขออนุญาตกับผลิตภัณฑ์นั้นๆต่อไปค่ะ กัญชากัญชงเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์นะคะทั้งการแพทย์แล้วก็อุตสาหกรรมอื่นๆแต่สิ่งที่มันยังคงเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าสาร THC นะคะซึ่งมันเป็นสารเสพติดตัวหนึ่งที่ยังมีอยู่ที่ทำให้เกิดอาการหลอนอาการเมาอาการติดได้และโดยเฉพาะกับเด็กที่อายุน้อยๆเนี่ยมีการใช้ไปก็อาจทำให้มีปัญหาสมองได้เพราะฉะนั้นการ กำกับดูแลนะคะของประเทศไทยในเรื่องนี้เราพยายามที่จะ อิงตามหลักสากลและอิงตามหลักวิชาการนะคะส่วนที่ดีประโยชน์ของมันเราพยายามเอามาใช้ให้ได้มากที่สุด ส่วนที่เราจะต้องพึงระวังเราก็ยังพยายามควบคุมอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับบริบทของสังคมไทยนะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเราพยายาม ทำนะคะให้ดีที่สุดนะคะโดยอิงตามหลักวิชาการต้องเรียนให้ทราบว่าตามพรบยาเสพติดให้โทษฉบับ 7 เนี่ยมีผลบังคับใช้เมื่อกุมภาพันธ์ 62 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นระยะเวลาขณะนี้ผ่านมาประมาณปีกว่ายังไม่ถึง2 ปีดีเนี่ยความก้าวหน้าในการเอากัญชาและกัญชงมาใช้ประโยชน์เนี่ยเราก็มีความก้าวหน้าไปตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในการผ่อนคลายกฎกติกาต่างๆเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับสังคมไทยแล้วก็ตามหลักวิชาการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนให้ทราบว่าการผ่อนคลายกฎต่างๆเนี่ยอย.เนี่ยนะคะจะอิงตามหลักวิชาการนะคะแล้วก็กฎหมายสากลค่ะการขออนุญาตปลูกกัญชาและกัญชงก็ดีเนี่ยแล้วก็กฎกระทรวงกัญชงจะออกมานี่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะคือคนหลายคนมองว่าโอ้โหปลูกกัญชายากจังเลยกัญชงไม่ได้ยากนะคะตอนนี้เรามีโมเดลนะคะใหม่ๆในเรื่องการอนุญาตอยู่ค่าใช้จ่ายก็ต่ำ พันธุ์ที่จะปลูกตอนนี้ก็มีหลายส่วนที่สามารถที่จะ supply นะคะตัวเมล็ดพันธุ์ได้ปลูกแบบไหนให้ได้ผลผลิตที่ดีตอนนี้เนี่ยก็มีวิสาหกิจชุมชนมีชาวบ้านหลายแห่งที่ปลูกได้รับอนุญาตแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกังวลนะคะว่าขออนุญาตปลูกยากไม่ยากอย่างที่คิดตอนนี้เรามีโมเดลหลายหลายโมเดลเพราะนั้น ใครก็แล้วแต่ที่มีความสนใจอยากจะมาปลูกกัญชาและกัญชงนะคะอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเดินไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดใกล้บ้าน ไปขอความรู้จากเจ้าหน้าที่นะคะว่าคุณสมบัติของผู้ปลูกเป็นยังไงคุณต้องเตรียมตัวยังไงนะคะก็จะรู้ว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ